จริงๆเคก็อยากให้คนอื่นมาเล่นนะแต่กลัวคนมาแย่งคุย อันนี้คือเล่นเกมใช่ไหมครับ
เราว่างไหมอะคะ
ก็ช่วงนี้ว่างครับ
ไม่ไม่หมายถึงหัวใจอะค่ะว่างหรือเปล่า
君の虜になってしまえばきっとこの
ว่าละทำไมพี่เคเสียอาการ
เนี่ย อืม
<laughs> สวัสดีครับทำไมหัวใจเรามันไม่ตรงกันน่ะ
สวัสดีครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับต้องใส่ใจเรามันจะอยู่ห่างหรือเปล่า
แค่เริ่มเกมหัวใจเราก็ไม่ตรงกันแล้วครับเอาตรงๆ <laughs> เคยฟังเพลงนี้ปะ เพลงเนี้ย
เพลงอะไรเพลงอะไรครับ
ถ้าเจอฉันเป็นเพื่อนเล่นอย่าเล่น เขินเลยอะ
เออ เป็นคนอารมณ์ดีนะครับเนี่ย
ไปแล้ว <laughs> ต่างคนต่างเขินมังงุย
จริงๆเคก็อยากให้คนอื่นมาเล่นนะแต่กลัวคนมาแย่งคุย
แบบถ้าปกติเล่นกับน้องๆก็คือเล่นโยนเกมมีผู้ชายมาปุ๊บเก่งก็ไม่รู้เก่งยังไง
อืม
<laughs> มันเป็นระบบอัตโนมัติค่ะคือแบบเราต้องแสดงให้เขาเห็นว่าขนาดในเกมเรายังแบกเธอได้เลย
เอ้ย
<laughs>
ผมไม่เล่นแล้วแม้เกมเนี้ย อุ้ยผมเจอปืน flare เอ้ยไม่ใช่ เห็นสีชมพูเหมือนกัน
อ๋อโอ้มองอะไรก็เป็นสีชมพู
นึกถึงหน้าคนเล่นด้วยเลย
<laughs> มองอะไรก็เป็นสีชมพูไปแล้วเหรอเราอะ
ใช่ครับพอเห็นพอได้ยินเสียงคนเล่นด้วยนี่ก็
<laughs>
ทุกอย่างเป็นสีชมพูไปหมดละ
ได้ปืนอุ๊ย โอ้เธอมันยังไม่วันวาเลนไทน์เลยพรุ่งนี้
เออ เอาเหรอ กลัวคนอื่นจะให้ก่อนเลยมาให้ก่อนได้ไหมครับ
<laughs>
อันนี้คือเล่นเกมใช่ไหมครับ
เราว่างไหมอะคะ
ก็ช่วงนี้ว่างครับ
ไม่ไม่หมายถึงหัวใจอะค่ะว่างหรือเปล่า
君の虜になってしまえばきっとこの。
พี่บุตรพี่บุตรพี่บุตร
ครับ
เคมาเล่นกับพี่บุตรวันเดียวถ้าเคติดพี่บุตรทำไงอ่ะ
เอาแล้วใครบอกให้มาวันเดียวอะ
เคเขินอีกแล้วอ่ะ
<laughs> ใจอะมีไหมใจอะ
มีให้เต็มร้อยเลยครับ
<laughs> อีกตัวนึงอยู่เนี่ยอยู่บ้านข้างหน้าเขาเนี่ย
อ่า
หลังเนี่ย
ผม เดี๋ยวนะครับแป๊บนึงครับ
หมดแล้วค่ะหมดแล้วค่ะ
หุย
พอพอผ่านไหมคะผ่านไหมคะแบบเนี้ยผ่านไหมคะ
เออ โอ้โห ผ่านเลยครับผมกำลังคิดอยู่ว่าผมจะเอายาตรงไหนอืม
ได้ยายัง
ยังเลยครับ
เห็นปะเรามีทุกอย่างให้เสมออะ
เป็นเป็น
<laughs>
มีมียาด้วยเหรอครับ
มีค่ะ แต่เราไม่มีนะเราให้เราให้
อืม งั้นเป็นยารักษา
นี่นี่
ขอเป็นยารักษาใจให้ผมละกันเอาไปไหนอะครับ
นี่
โอ้โหย
ให้ก็ต้องให้ดีที่สุดเข้าใจปะ
โอ้โหย
<laughs>
ทำไมแบบ <laughs> ผมผมผม <laughs> ผมไปไม่ถูกเลยอ่ะ
ผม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 
<laughs> ผมไปไม่ถูกเลยครับ
<laughs>
ดาวครับ
ตายแล้ว
วิผมได้ค่าหนึ่งตัวแล้วทุกคน
พลังแบบเราช่วยกันเห็นปะถ้าเราไม่ช่วยกันเราไม่ชนะนะเอาดี
<laughs>
ดูแลก็ต้องดูแลให้สุดเข้าใจปะสาวๆ
เขิน เขินมาก
อย่าว่าแม่สอนเลยนะ
เขินที่สุดตอนไหนรู้ไหมครับ ตอนที่จูบผมก่อนเกิดอะครับ
ว่าละทำไมพี่เคเสียอาการ <laughs>
เนี่ย อืม นี่ครับ
เย้
เฮ้ย
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
เกมนี้ตั้งชื่อว่าพลังแห่งความรัก
เก่งมากเลยครับ
จะเล่นวันไหนอีกก็ทักมาได้ตลอดเลยนะ
เดี๋ยวทักทักทุกวันเลยครับ
โอเค ทั้งวันทั้งวันทั้งวัน <laughs> บายบายบายค่ะบายบายค่ะขอบคุณนะ
บ๊ายบายครับ ครับผม